กลับมาอยู่กันต่อครับกับโคตรอินดี้ทีวีฮะกับผมโตโต้แล้วก็ Plakung นั่นเองครับอย่าลืมนะจ๊ะว่าคุณส่งมา
ครับ เราเปิดให้แน่นอนนะครับอย่าเก็บเอาไว้ดูคนเดียวฟังคนเดียวครับส่งมาครับมีเพลงมี
ครับผม
เอ็ม วี ครับส่งมาให้เราครับเราเปิดให้อย่างแน่นอนนะจ๊ะ
ใช่แล้วกลับมา renovate กันต่อครับมีอะไรใหม่ๆมาฝากกันเพียบผ่านไปแล้วสองช่วงนี่เป็นอีกหนึ่งช่วงครับที่ renovate ใหม่ฮะกับช่วงนี้เลยครับ Plakung
ช่วงนี้ครับชื่อช่วงว่าดนตรีสามร้อยหกสิบองศาครับโอ้ซึ่งช่วงนี้ครับต้องบอกเลยครับว่าเป็นช่วงที่เราเนี่ยนะฮะคุณทำเพลงเนี่ยบางทีทำเพลงโดยที่ไม่มีโปรดิวเซอร์คือวงอินดี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
ครับผม อืม
คือทำกันเองฟังกันเองนะฮะคอมเมนต์กันเองแต่คราวนี้ครับเราจะหากูรูผู้มีชื่อเสียงผู้คร่ำวอดผู้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของดนตรีเรื่องของทักษะดนตรีต่าง
อืม เรียก เรียกง่ายๆว่าเขารู้ทุกเรื่อง
ๆรู้ทุกเรื่อง
ยกเว้นเรื่องตัวเอง
ครับผม
ครับ
โถ่บ้า
แต่เรื่องเพลงนี้รู้เยอะมาก
เขาจะนะฮะเรียกว่ามาบอกฟังเพลงของทุกทุกคนที่ส่งมานะครับแล้วเขาจะมาคอมเมนต์ให้
ครับ อ่า
ชี้ทางให้ว่าเอออย่างนี้พี่ว่าอย่างนี้ดีกว่าทำอย่างนี้น่าจะดีกว่าหรือเปล่าหรือว่า music เนี่ยเออถ้าถ่ายอย่างนี้จะดีกว่าไหมหรือว่าอะไรยังไงเขาดูให้หมดเลย
อ๋อซึ่งไม่ไม่ใช่กูรูจากเมืองไทยอย่างเดียว
ซึ่ง ครับ
เรา import มาจากต่างประเทศพวกแบบจากเอ่อวงการเพลงอเมริกาหรือว่าฝั่งยุโรป
ซึ่งกูรูเนี่ยเราจะไม่บอกเป็นใครซึ่งคุณต้องไปลุ้นเอาว่าคุณจะอาทิตย์หนึ่งคุณจะเจอใครบางทีอาจจะเจอผู้มีชื่อเสียงอย่างสมมุติว่าเป็นเอ่อกูรูอย่างพี่ม้าอรนภา
ครับ อืม โอ้โห
มาคอมเมนต์เพลงคุณเลย
เฮ้ยไม่ธรรมดาเนี่ย
อ่าหรือจะเป็นพิติกชีโร่
นี่ไง
อยู่ๆฟังซะอย่างนั้น
เออ
อยู่ๆหรือว่าจะเป็นอยู่ๆเจสันมาลาสมาพูดคอมเมนต์ซะไร้เหตุผล
เออนี่เราทำได้
คือมันแบบไม่มีเหตุผลในการเราทำได้หมดทุกอย่างต้องติดตามครับว่าใครจะเป็นคนมาคอมเมนต์แต่รับประกันว่าคุณดูช่วงนี้แล้วคุณได้ความรู้และได้สิ่งที่ไปพัฒนาเพลงคุณต่ออย่างแน่นอน
ใช่ ครับผมก็เป็นช่วงดีๆที่มาฝากกันนะฮะดนตรีสามร้อยหกสิบองศาเป็นท่าที่เราคิดเองด้วย
ครับ หกสิบองศาไปดูเลยครับ ไปดูเลยครับ
ไม่ได้ก๊อปใครมาเลย
พี่ก๊อฟฮะ
คิดสดๆเลยท่านี้
ช่องสามป่ะ
ไม่ใช่อันนั้นเขาเอาเอาจากเรานะ
ใช่ <laughs>
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวโคตรอินดี้ทีวีนะครับ พวกเรา Whatever
เมื่อไรตัวเธอจะหยุดพักความเสียใจ ไม่ต้องคิดอะไรให้มากมาย
ผมตูนร้องนำนะครับ
สวัสดีครับผมเต้ครับกีตาร์ครับผม
สวัสดีครับเพื่อนครับมือกลองครับ
สวัสดีครับตินกีตาร์ครับ
สวัสดีครับอิงเบสครับ
แนวเพลงของพวกเรานะครับ ส่วนมาก ก็จะเป็นแนวป๊อปครับตอนนี้ครับแต่ว่าเดิมทีก็ใช่แต่เดิมทีเราก็เล่นหลายๆแนวมาอยู่แล้วมีร็อกมีอะไรบ้างครับธรรมดาครับ
มาลงตัวที่แนวนี้
ครับทำไมถึง ต้องชื่อ Whatever ใช่ไหมครับก็คือ Whatever เนี่ยเกิดจาก พวกเราแชร์ความคิดกันนะครับว่าต่างคนต่างชอบอะไรอะไรอะไรที่เกิดขึ้นได้อะไรก็ตามแต่ที่ว่า ง่ายง่ายๆเหรอเหตุผลอะไรก็คือเรามาแชร์กันก็เลยเกิด เกิดขึ้นครับใช่ก็เกิดเกิดที่มาของคำว่า whatever ครับผม ผลงานที่ทำให้เป็นที่รู้จักของพวกเราก็คือเพลงแรกของเราก็คือเพลงชื่อว่าขอดาวก่อนนอนนะครับคือซิงเกิลที่หนึ่งนะครับอ่าต่ออ่าล่าสุดก็ซิงเกิลที่สองพวกเราชื่อเพลงว่าข้างกายนะครับก็มีมีวิดีโอออกมาแล้วนะครับ
วันที่เธอ นั้นปวดร้าว ต้องทรมานหัวใจ แต่ตอนนี้เธอ ต้องเจ็บช้ำ และเธอต้องทิ้งมันไป มีใครอีกหลายคน ที่ให้เธอต้องค้นหาต้องผ่านความรัก ที่สับสน อาจยังต้องทุกข์ใจกับวันวานที่วกวน กับใครบางคนที่ทำร้ายเธอ เมื่อไรตัวเธอจะหยุดพักความเสียใจ ไม่ต้องคิดอะไรให้มากมาย ตลอดเวลาที่เธอนั้น ต้องร้องไห้ ยังมีฉันคนนี้อยู่ข้างกาย ทุกวัน ตอนนี้เธอ อาจจะ เหงา ต้องการพบใครสักคน วันที่เลย และผ่านพ้น ให้เธอได้รู้เข้าใจ มีใครอีกหลายคน ที่ให้เธอต้องค้นหาต้องผ่านความรัก ที่สับสน อาจยังต้องทุกข์ใจกับวันวานที่วกวน กับใครบางคนที่ทำร้ายเธอ เมื่อไรตัวเธอจะหยุดพักความเสียใจ ไม่ต้องคิดอะไรให้มากมาย ตลอดเวลาที่เธอนั้นต้องร้องไห้ ยังมีฉันคนนี้อยู่ข้างกาย ทุกวัน มีใครอีกหลายคน ที่ให้เธอต้องค้นหาต้องผ่านความรัก ที่สับสน อาจยังต้องทุกข์ใจกับวันวานที่วกวน กับใครบางคนที่ทำร้ายเธอ เมื่อไรตัวเธอจะหยุดพักความเสียใจ ไม่ต้องคิดอะไรให้มากมาย ตลอดเวลาที่เธอนั้นต้องร้องไห้ ยังมีฉันคนนี้อยู่ข้างกาย ทุกวันตัวเธอจะหยุดพักความเสียใจ ไม่ต้องคิดอะไรให้มากมาย ตลอดเวลาที่เธอนั้นต้องร้องไห้ ยังมีฉันคนนี้อยู่ข้างกาย ทุกวัน
Whatever ทำไมถึงผ่านเข้ามาเล่นงานโค้ดแปดได้ วงนี้เป็นวง ฟังแล้ว ชวนให้ใจบาดลึก เสียวลงตับ นะครับ วงนี้ สำหรับคนอกหัก อย่าได้ฟังเด็ดขาด ใครอกหักอย่ามาฟังวงเพลงนี้นะ Whatever โอเค
มีใครอีกหลายคน
ชัดเจน
สำหรับวง Whatever นะครับก็เป็นอีกวงหนึ่งนะครับที่ผ่านเข้ามาเล่นโคตรอินดี้แปดปีนี้นะครับวงนี้เป็นเพลงช้าๆซึ้งๆนะครับ บอกได้คำเดียวอ่ะโดนว่ะ เดี๋ยวจะไปดูนะครับ
สำหรับ Whatever นะครับ ก็ขอพูดตรงๆเลย จากใจทีมงาน โดยใครบังคับมาวะเนี่ย หน้าตา ยังไม่ตื่นกันสักคนน่ะ เออแต่พอฟังเพลงแล้วแม่งเว้ย โอเคแม่งเคิร์ฟเว้ยแม่งเพราะจริงๆเว้ย เอาคนฟังอยู่ได้แต่อยากจะรู้จริงๆว่าจะเอาคนดูอยู่ไหมไปเจอโคตรแปด
โอ้โหเป็นไงครับ ช่วงนี้ได้ประโยชน์อย่างแท้จริงเลยนะฮะ
ใช่นะฮะ
เรียกได้ว่าฟังไปปุ๊บเนี่ยเอาไปพัฒนาต่อนะครับมีรู้สึกว่ามีประโยชน์มากไม่มีประโยชน์มากก็อย่าไปซีเรียสนะครับผม
มีดีกว่ามีดีกว่าเพราะว่าบางทีส่วนใหญ่คนทำเพลงก็จะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบพอฟังกันเองก็โอเคเราชอบแล้วแต่ว่าพอพอส่งไปคนหมู่มากเนี่ยบางทีมันมีเขาเรียกว่าความชอบแบบกลางๆของเขาอยู่
มีมี อ่า อ่า เปรียบเสมือนว่าเราเอาคนฟังมาคอมเมนต์ให้ฟังแล้วกัน
ใช่
นี่ครับเรียกได้ว่าต้องได้ประโยชน์อย่างแน่นอนนะฮะอ่ะฝากด้วยครับสำหรับคนที่มีเพลงอยู่อย่างที่บอกนะอย่าเก็บไว้ส่งมาให้กับพวกเราครับคุณส่งมาเราเปิดให้แล้วก็เนี่ยเผลอๆได้นั่งสัมภาษณ์ในรายการแล้วมีคนคอมเมนต์เพลงให้คุณอีกนะครับผมช่องทางการส่งมากมายครับอย่าลืมฮะเรามีหนึ่งช่องทางที่เรียกว่าฮอตฮิตมากๆเลยก็คือ
อืม อืม เออ
Facebook นั่นเองครับ slash เข้ามาเลยครับที่โคตรอินดี้ทีวีนั่นเองนะครับ
ครับส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักกันแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูว่าเราจะมีอะไรมา renovate กันอีกฮะกับโคตรอินดี้ทีวีสักครู่เดียวครับ
อินดี้พีเดียวันนี้ขอเสนอ วงซูเปอร์เบเกอร์ กลุ่มศิลปินแนวป๊อปจากสังกัด Small Room ซึ่งเป็นที่รู้จักจากเพลง ความรู้สึกของฉันที่มีเธออยู่ด้วยกันอีกหนึ่งคนบนโลกใบนี้ หรือจะเรียกสั้นๆกันว่า Minute of Love เพลงพิเศษที่ทางต้นสังกัดส่งออกมา โดยไม่ได้ตั้งใจว่าจะวางขายแต่อย่างใด แต่เพลงนี้กลับถูกเป็นที่รู้จักและโด่งดัง จนต้องทำเป็นแผ่นซิงเกิล Limited Edition ออกขาย ซึ่งเพลงนี้ก็เป็นฝีมือการแต่งจากผู้บริหารภายใต้สังกัด Small Room เมื่อแต่งเสร็จแล้วจึงหาผู้ที่มีเสียงร้องเหมาะกับเพลงนี้มา ดังนั้นซึ่งแจ็คพอตก็ตกมาอยู่ที่ก๊อฟประภพชมถาวร หรือนักร้องนำวงซูเปอร์เบเกอร์นั่นเอง ก๊อฟเคยเสนอ demo ไปที่ Small Room และจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ทำให้พวกเราได้รู้จักกับพวกเขาอย่างเป็นทางการซูเปอร์เบเกอร์ สมาชิกในวงมีทั้งหมด สี่ คน ก๊อฟร้องนำ ฝนเบส ปิงกีตาร์ กั้งกลอง ติดตามผลงานของพวกเขาได้ที่
เพราะฉันไม่เคยรู้สึก
แล้วพบกันใหม่กับ Indiepedia ห้องสมุดที่รวบรวมศิลปินอินดี้มากที่สุดในสยามประเทศ
ถึงแม้จะอยู่ตรงไหน